ขึ้นชื่อว่างานประจำปีนะครับ ที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือการแสดงในรูปแบบที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า อับดุล ถือว่าเป็นการแสดงที่เป็นขวัญใจเด็กๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีการปล่อยงูชนิดต่างๆ มีการแสดงอับดุล และก็ขายสินค้านะครับ และตัวละครสำคัญก็คือพิธีกร หรือที่เรียกว่าโฆษกนะครับ จะเต็มไปด้วยศาสตร์การพูดที่คล่องแคล่ว ต่อเนื่องและเต็มไปด้วยเทคนิคในการพูดจาโน้มน้าว ดึงดูดให้คนอยู่ อยู่ดูไปตลอด ดูกันยาวๆเลยครับ
ยี่สิบบาทพออ่าผมขอสามบาทพอแม่เก็บเอาไว้เด้อให้ลูกให้หลานแล้วเอาไปเดี๋ยวให้รอบหนึ่งครับเพราะงูจงอางผมออกมาเห็นไหมยืนสง่าเลยเห็นไหมอ่ะขอบคุณครับขอสามบาทพอเอาของคอให้ลูกให้หลานไว้วันนี้ลูกเด็กเล็กแดงเรามาเยอะเอาของคอไว้หน่อยไปกับพระและมันชนะมารพกมีดพกปืนตำรวจจับนะพกพระตำรวจไม่จับนะครับอ่าเรื่องจริงเอาเถอะเอาไว้ ตะกรุดเสาห้าของหลวงพ่อรวยครับใครจะว่าเราบ้าปล่อยมันเราบ้าในทางที่รวยผมบอกแล้วไม่มีใครไหว้พระจนไม่มีใครรวยเพราะการพนันหรอกครับเห็นไหมตามงานกฐินเห็นแม่เขาไหว้พระก็ไปสร้างโรงทานเขาทั้งรวยน่ะจริงไหมอ้าวบางบางคนนี่ไม่ไหว้พระ อ๋อจริงๆบางคนไม่ไหว้พระไหว้แต่ขวดเหล้ากัน อ่าแต่ผมไม่กินเหล้าผมเลิกแล้วอ่า ผมกินเหล้าไม่ค่อยได้ผมกินแพ้แอลกอฮอล์แก้วเดียวผมก็เมาแล้วอ่าผมไปเลิกเหล้าอยู่บ้านผมทำกระบอกอ้วกมาเป็นขวดเหล้าเลยผม อ่า เพลินไหมกูพูดอ่ะเพลินนะ มึงมองฟังทำไมอ่าอ่ะพี่น้องคนไหนยังจะถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายเอาไว้อ่าคนไหนยังไม่ได้ก็บูชาเอาเด้อนี่ให้ด้านหน้าให้แม่ด้านหน้าห้าเส้นเลยแบงค์ร้อย อ่าแบงค์ร้อยเอาไปหกเส้นเลยแม่ผมแถมให้เส้นหนึ่งเอาไปห้าหกเส้นเลย อ่าห้าร้อยเอาไปหกเส้นเลยแม่เออแบงค์ร้อย <laughs> ผมแถมให้เอาละเนาะเดี๋ยวพี่น้องก็ไปเดินเที่ยวในงานพอดีพี่เขาจะลองเครื่องเสียงแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็มาดูมวยนะดูฟรีนะครับแต่เราเดินในงานนะครับระวังกระเป๋าสตางค์หน่อยนะคนมันเยอะนะครับ วันนี้วันพ่อวันหยุดคนเยอะระวังกระเป๋าสตางค์หน่อยนะคุณแม่เดี๋ยวเขาจะกรีดกระเป๋าล้วงกระเป๋านะระวังกระเป๋าตังค์หน่อยเด้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ที่โดนกรีดไปหลายคนเลยกระเป๋าสตางค์ระวังหน่อยนะอ่ะเอาละเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่เนาะพอดีพี่เขาจะลองเครื่องเสียงแล้วครับอ่ะพี่น้องเดินทางโชคดีนะเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะอ่ะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าไอ้โม่งคือใครครับอ่ะโชคดีกับเขาว่าสวัสดีครับ